ใครเป็นบ้าง หิวเก่ง กินได้ตลอดเวลา หยุดปากไม่ได้ กินแป๊บๆ อ้าว หิวอีกแล้ว วันนี้เรามีวิธีหยุดหิวมาบอกค่ะ ข้อแรก เพิ่มโปรตีนที่ดีในมื้ออาหาร เช่น ไข่ขาว ปลา ถั่ว จะช่วยยับยั้งการหลั่งฮอร์โมนหิวได้ดี เพิ่มไปเลยค่ะ โดยเฉพาะในมื้อเช้า ข้อ สอง เลี่ยงอาหารที่ไขมันสูง โดยเฉพาะใครที่ชอบกินอาหารมันๆ จะทำให้หิวง่ายขึ้น ทางที่ดีเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่านะคะ ข้อ สาม อย่านอนดึก ลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่า ตอนที่เรานอนพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ย นอกจากเราจะเพลียเราจะง่วงระหว่างวันแล้ว ยังจะทำให้เราหิวเก่งด้วย ข้อ สี่ การจัดการกับความเครียดให้อารมณ์ผ่อนคลาย เช่น ดูหนัง ฟังเพลง ออกกำลังกายให้ความเครียดหายไป เพราะถ้ายิ่งเครียดก็จะยิ่งกินนะคะ ข้อสุดท้ายขับถ่ายให้เป็นเวลา อันนี้สำคัญมาก เพื่อให้เรารู้สึกสบายตัว ไม่สะสมของเสียในร่างกาย สุขภาพของเราก็จะดีขึ้น ฮอร์โมนหิวของเราก็จะทุเลาลงแน่นอนค่ะ อีกเรื่องสำคัญหลังจากการกินเสร็จคือเรื่องการขับถ่ายนะ สำคัญมากห้ามข้าม ใครท้องผูกขับถ่ายไม่เป็นเวลา มีพุงหมาน้อยฟังทางนี้ เรามีตัวช่วยจะมาแนะนำด้วยนะ นั่นคือ Lifetech Fiberry กล่องนี้ ประกอบไปด้วยไซเลียมฮัสเป็นตัวช่วยกระตุ้นการขับถ่ายอย่างอ่อนโยน โดยเฉพาะกับผู้ที่มีอาการท้องผูก ซึ่งเป็นการเพิ่มมวลของเสียในลำไส้ กระตุ้นการเคลื่อนตัวของลำไส้และช่วยขับกวาดของเสียเก่าออกไป ฟรุกโตโอลิโกแซคคารายด์ พรีไบโอติก เอฟ โอ เอส ให้ใยอาหารสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยปรับสมดุลขับถ่าย กระตุ้นการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ กาซิเนียหรือสารสกัดจากส้มแขก มีสาร hydroxylic acid ซึ่งช่วยในการยับยั้งการสร้างไขมันและคอเลสเตอรอล ช่วยเผาผลาญไขมันสะสมและช่วยลดความอยากอาหาร รำข้าวโอ๊ต ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและลดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด แถมยังเป็นธัญพืชที่มีโปรตีนสูงและมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย และสารอาหารสำคัญ อาทิธาตุเหล็ก แมกนีเซียม ไฟโตเคมีคอล สังกะสี วิตามินซี เป็นต้น ที่สำคัญมีคุณสมบัติช่วยดูดซับของเสียในลำไส้ ขับของเสียออกจากลำไส้ได้มากกว่าปกติ สารสกัดจากมะขามป้อม อุดมไปด้วยวิตามินซีจากธรรมชาติและโพลีฟีนอล ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระและยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทรอกซิเนสและคอลลาจิเนส จึงช่วยป้องกันผิวจากการเสื่อมสลายและชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัย และบำรุงผิวพรรณให้ขาวสว่างกระจ่างใสขึ้น เหล่าคุณประโยชน์รวมอยู่ในกล่องนี้ ให้ Lifetech Fiberry เป็นตัวช่วยสุขภาพที่ดีของทุกคนนะคะ